ลูกขอกราบครูบาอาจารย์ที่เคารพ และขอสวัสดี ผู้ที่มีความศรัทธาในบทสวดมนต์ และร่วมแชร์บทสวดมนต์ เพื่อเป็นกุศลสืบไป วันนี้ทางช่องธรรมทาน จะขอนำเสนอ บทสวดพระคาถายันทุน ด้วยอานุภาพพระคาถานี้ เป็นพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์ ใช้สวดแก้ฝัน จากฝันร้ายให้กลายเป็นดี หรือใช้สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา จากดวงไม่ดีจะกลายเป็นคนโชคดี จากคนที่เป็นศัตรูกันจะกลายมาเป็นมิตร ด้วยพระคาถานี้จะทำให้ท่านอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เจ็บไม่ไข้ มีแต่ความสุขสวัสดีมีชัย เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว โปรดตั้งจิตให้อยู่ในความสงบ แล้วตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักกโห ทุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังครังจะโย จามะนาโป สกุณัสสะสัทโท ปาปักขโห ทุสุปินัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสเมนตุ